อืม ยากจัง โทรหาเกลดีกว่า เกลทำอะไรอยู่นะ
みんなの期待には背けないわ。
ลาล่าเล่นแต่โทรศัพท์อยู่นั่นแหละ ทำการบ้านบ้างสิ
โอ๊ย จบเกมนี้ก่อนแป๊บนึง
ใครโทรมานะ ฮัลโหล ทำการบ้านอยู่
เดี๋ยวเราไปหานะ
โอเค โอเค
โอเค ลาล่าเบาเสียงหน่อยเพราะเรากำลังทำงานอยู่
ใช่ค้นหาอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ไหนมันจะไปยากอะไรก็โทรหาครูเลยสิ
เอ
เออใช
อใช่
่
เราจะคุยกับครูวิธีไหนล่ะ
ถ้างั้นพวกเรามาประชุมผ่านมิตกันดีไหม
จะรออะไรล่ะ เดี๋ยวเราเป็นคนสร้างห้องประชุมเอง
ถ้างั้นเราเป็นคนเชิญคุณครูเข้าร่วมเองนะ
สวัส
สวัสดีค่ะคุณคร
ดีค่ะคุณครู
ู
A few moments later.
ขอบคุณมากๆค่ะคุณครู
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
เดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจตรงไหนอีก เดี๋ยวพวกเราจะติดต่อกลับไปนะครับ
นี่ประชุมกับคุณครูเสร็จแล้วเข้าใจแล้วก็ไม่ยอมทำการบ้านสักที
เราต้องจักแบ่งเวลาให้เป็นนะ ไม่ใช่เอาแต่อยู่กับหน้าจอโทรศัพท์
โอเค หยุดเล่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวทำงานเสร็จค่อยกลับมาเล่น
โทรศัพท์มือถือใช้ค้นหาความรู้และใช้ติดต่อสื่อสาร ให้เกิดประโยชน์ต่อการเรียนได้ค่ะ
สมาร์ทโฟนมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ
อย่าใช้เล่นเกมให้มากนะครับ